อมากรสชาติดีนะ
เหมือนซิดนีย์เลยปะ
สวัสดีค่ะออกสไตล์ความบาหลี
เกาะส่วนตัว รูปก็ออกมาเป็นประมาณนี้
เฮ้ยคนเหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ Eve Candyy เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตเรียบร้อยนะคะ ก็เช่ารถขับกันนะคะ คลิปนี้นะคะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ที่สปอนเซอร์ทัวร์รอบนี้ให้แก่เรานะคะ บริษัทนิกรนะคะมารีนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกาะเฮมีอะไรบ้างจะเฮฮาอย่างที่คิดไว้ไหมนะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นที่พักที่เขาพ่วงมากับทัวร์นะคะ ถ้าเกิดใครมาก็สามารถใช้ที่พักนี้ได้ แต่เมื่อวานห้องก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราไป insert ห้องให้ดูไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปท่าเรือกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง ซึ่งแบบหิวมาก เราจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าหิวไหนกินที่นั่น เราเปิดดูร้านต่างๆ ที่แบบดังๆ และที่ยอดฮิตที่แบบใครๆก็ต้องมาอะไรเงี้ย แต่มันยังไม่เปิด มันเปิดประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยหาในแมปเจอร้านนี้นะ เป็นร้านติ่มซำ ชื่อว่าร้านหยก หยกชื่อร้านอะไรหยก
กลี
หยกลี ชื่อร้านหยกลีนะคะ ตอนแรกอ่านว่าหยกลี ก็เดี๋ยวรออาหารกัน แล้วเดี๋ยวพอกินเสร็จปุ๊บก็จะไปที่ท่าเรือเพราะต้องขึ้นเรือ
แล้วติ่มซำเม
สิบโมง ติ่มซำเลือกเองรู้แล้ว มาใต้สองครั้ง ก็จะเป็นติ่มซำสไตล์เนี่ยคล้ายๆกันหมดเลย แสดงว่าภาคใต้ติ่มซำจะเป็นประมาณนี้ ไปดูหน้าตู้พี่เนมลองไปถ่าย ชิมอันแรกนะคะ เป็นหมี่ซั่วหมูสับน้ำ ไม่เคยกินอ่ะ เราเลยต้องลอง ตอนแรกมันเหมือนมันเหมือนเส้นเล็กไหมไม่แน่ใจ มันก็ไม่เชิงนะ
อืม เส้นหมี่หรือเปล่า
เออ มันเหมือนเส้นหมี่ไม่ใช่เส้นเล็กพูดผิด แต่มันแลเล็กและนิ่มกว่า เออ เส้นหมี่ซั่วแปลกๆเลย
หมี่ซั่วเลยเหรอ
แบบกินกับน้ำแล้วดูไข่ดิ
เหมือนหมี่ซั่วน้ำกินอย่างอื่นก่อนติ่มซงติ่มซำ
ขนมจีบ
ผสมด้วยคือคุณผสมอะไรกับอะไรนะ พริกโชว์กับพริกเหรอ
อืม อ่ะกินแบบพริกกุ้ง อร่อยนะ มื้อเช้าเราต้องชาร์จ
อันนี้คือ
ตอนแรกคิดว่าเป็นคิตตันไข่ปลา แต่ว่าเป็นลูกชิ้นซอสไส้หมู
ลูกชิ้นหมูสับอะไรอย่างเงี้ย
อร่อย ก็ถ้าเกิดใครมาก็แนะนำร้านนี้ก็ได้ เพราะว่ามันใกล้กับท่าเรือที่เราจะไปต่อ จะได้แบบระยะทางไม่ไกลมาก ถ้าเกิดใครมีเวลาสั้นๆนิดเดียวนะคะ อ่ะให้พี่เนมลองชิมบักกุเต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้า
ลองชิมบักกุเตนะคะ
บากุเตคือพวกเกี่ยวกับสมุนไพรปะจะเป็นแบบซี่โครงหมูกระดูกหมู
ชิมน้ำก่อนดิ
หวานชอบไงชอบหวานมันก็เลยอร่อยสมุนไพรแล้วมีแบบซี่โครงหมูอะไรหมูแดง
ใช่ สั่งมาให้เพราะรู้ว่าชอบ เป็นไง
เป็นกระดูกอ่อนหมูแดงอร่อยไม่เหมือนหมูแดงแบบในซาลาเปาอะไรงั้นเดี๋ยวเรากินแล้วก็ไปเจอกันที่ท่าเรือเลยกัน
ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือแล้วนะคะ ท่าเรือฉลองกำลังไปที่เกาะ ใช้เวลาไปนานปะคะพี่
ประมาณสี่สิบนาที
สี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีไปเกาะ แต่ว่าจะเป็นเรือแบบเรือใบเหรอ
เรือใบส่วนตัว
เออ เรือเรือเรือส่วนตัวนี้เที่ยว
ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือหมดเลย
Five minutes later.
เรือยอชต์นะครับท่าเรือยอชต์ เอฟ
ต้องใส่ชูชีพไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ รอเรือแบบจอดก่อนแล้วเราค่อยถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้
รอเรือที่แท้จริง
รอเรือออกทะเลแล้วจ้า
ตอนนี้เราอยู่ของบริษัทอะไรนะ
นิกรทัวร์นะคะ เสียดายที่วันนี้เราต้องกลับ เราต้องไปสนามบินตอนห้าโมง
ก็เลยได้อยู่แป๊บเดียว
ได้อยู่แป๊บเดียวจริงๆอ่ะวันเนี้ยจะต้องเป็นวันของเมื่อวานนะ ว่าพายุเข้าก็เลยไปไม่ได้ แต่วันนี้ฟ้าเปิดแล้วก็เลยไปได้ มากรุบกริบแล้วกัน
เราให้เด็กมันดู
หน้าตรงนี้ก็จะเป็นตาข่ายแล้วก็แบบเหมือนอยู่บนน้ำความแบบ
เขาบอกมีปลาโลมาด้วยนะกลางวัน
เออเหมือนปลาโลมาเอ้ยแต่จริงๆถ้าเกิดคลื่นมันแรงอ่ะมันน่ากลัวอยู่นะเฮ้ยคนเหรอ
ชาวประมง
จริงๆกลับไปอ่ะต้องเมาเรือแน่เนี่ย
ไม่ต้องกลับอ่ะตอนไปก็เมาแล้วแหละ
ตอนที่เราแปรงฟันอ่ะ <laughs> มันโยกมากเลย
เหมือนซิดนีย์เลยปะ
เออเหมือนอยู่เมืองนอกอะประเทศไทยคือมีวิวแบบอลังการงานสร้างแล้วแบบไม่เคยมาเที่ยวมันก็มีอีกเยอะนะแต่ถ้าเกิดมาถ้าเกิดเหมาหัวใช่ไหมทัวร์แบบธรรมดาก็จะเป็นแบบสปีดโบ๊ทก็หัวละพันกว่านะถ้าไปเกาะแต่นี้เราไปเกาะเฮมันจะมีเกาะอีกหลายเกาะมากเนี่ยลองไปเลือกกันดู
มันแพ็กเกจถูก เกาะเนี่ยมันเป็นของฝรั่ง
เดี๋ยว
เกาะเฮ
เพราะ
เฮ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 ฮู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 คือเราต้องนั่งอย่างเงี้ยสี่สิบนาทีแบบนี้เดี๋ยวเราตัดภาพอินเสิร์ตไว้ให้ดูนะข้างๆว่าเป็นไงบ้าง
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะเฮแล้วนะคะ หรือว่าเรียกว่าเกาะหังก็ได้ เป็นเกาะของบริษัททัวร์ของ nikornmarine นะคะ มันก็จะมีแบบว่าหาดเล่นน้ำได้หลังเกาะเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำหลังเกาะกัน แต่วันนี้เราก็มาเดินหน้าหาดก่อน ใครอยากกินข้าวกินอะไรก็มาที่หน้าหาดกัน เอ้ยหน้าเกาะไม่ใช่หน้าหาดหน้าเกาะ ปกติที่นี่จะมีกิจกรรมพวกแบบ banana boat แล้วก็เคยเห็นบ้านล่มที่เขาลากกันอะเออแต่ว่าวันนี้เขาไม่มานะคะ
สกายอะไร
เพราะว่าเมื่อวานสองวันก่อนเป็นพายุไงเขาก็เลยมาไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอย่างอื่นให้ทำพวกแบบพายเรือหรือว่าเออเอาห่วงยางใหญ่ ๆ ไปถ่ายรูปกลางทะเลอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบกิจกรรมที่มัน extreme ขนาดนั้นก็แค่ดำน้ำก็ได้หรือว่ามาเดินสวยๆริมหาดก็ได้นะคะ
ที่ถ่ายรูปที่นี่เยอะ
ชายที่ถ่ายรูปที่นี่เยอะมากออกสไตล์แบบเออความบาหลีนิดๆนะเอาจริงๆ
เกาะส่วนตัว
มันถ่ายรูปได้หลายมุมเลยแพนกล้องให้ดูเลยค่ะ ที่เกาะนะคะก็จะมีอาหารด้วยวันนี้ก็สั่งไก่ทอดมาต้มยำกุ้ง แล้วก็กะเพราหมูสับผัดผักนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นปลาผัดเปรี้ยวหวานมีน้ำมะพร้าวด้วยที่นี่แหละคลิปนี้
กินทั้งคลิป
มีแต่กินกินกินกองทัพต้องเดินด้วยท้องผัดเปรี้ยวหวานเดี๋ยวเรากินเสร็จใช่ไหมเติมพลังปุ๊บแล้วเราก็ไปเล่นน้ำดำน้ำหลังเกาะแล้วกัน
คือ
อืมอืม รสชาติดีเนาะ
ชิลๆกินอาหารอร่อยๆ
อืม เราว่าถ้าเกิดใครชอบความสงบแล้วก็สะดวกสบายอ่ะแนะนำเกาะนี้นะ เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะจะมีกรุ๊ปทัวร์มาลงอ่ะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้จอง booking ไว้ที่นี่ก็ลงไม่ได้เป็นเกาะส่วนตัวนะคะ และราคามาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นั่งเรือแบบเรือธรรมดาล่องมาเรื่อยๆร้อยเก้าเก้ามานั่งเล่นบนเกาะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะแบบกิจกรรมพวก banana boat อะไรด้วยเงี้ยก็ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทประมาณนี้นะคะไม่แพงตอนแรกคิดว่าแบบราคาหลักพัน up
แต่ไม่ใช่เรือที่เรานั่งมานะ
เอออาจจะไม่ใช่เรือที่เรานั่งมาเรือที่เรานั่งมาอาจเป็นอีกราคาหนึ่งสปีดโบ๊ทก็เจ็ดร้อยกว่าบาทประมาณนี้ แล้วก็มีรวมอาหารด้วยรวมกิจกรรมทางน้ำด้วย ถ้าเกิดใครอยากดำน้ำหรืออะไรเพิ่มอาจจะต้องเสียตังค์แยกแต่ราคามันก็ไม่แพง
อืม สมเหตุสมผล
กินต่อกันอร่อย
ลองกะเพราใต้หรือว่าจะลองต้มยำก่อน
ขอลองต้มยำหน่อยนะ
กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย อร่อยไหม
อืมอร่อยเอาจริงๆรสชาติมันเป็นรสชาติแบบที่เราแบบชอบอยู่แล้วแหละเหมือนกลางๆกินได้ทุกคนไม่เผ็ดเกินไปไม่หวานไปอะไรเงี้ยอร่อยค่ะเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราไปเที่ยวจุดอื่นกันต่อเดี๋ยวพาไปดำน้ำกัน
ใช้ได้
เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ตอนแรกจะลงเล่นน้ำแล้วแต่ว่าคลื่นมันแรงนิดนึงแล้วน้ำมันแบบมันไม่ค่อยใสอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเพิ่งมีพายุไปเมื่อสองวันก่อนก็เลยกลับก็เลยกลับเลย
แต่ว่าพี่เขาลงไปถ่ายมาให้แป๊บหนึ่ง
ใช่แต่ว่าพี่เขาก็ลงไปถ่ายรูปมาให้ว่าข้างล่างเป็นยังไงถ่ายโกโปรให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวเอารูปมาฝากแล้วกันว่าข้างล่างเป็นไง ถึงไม่ลงไป
คือตอนแรกเราจะเล่นน้ำนะครับพี่เขาบอกว่าน้ำมันขุ่นก็เลยมันไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเวลากระชั้นชิดด้วยเราต้องจับแล้วก็เจอคนเมาเรือหนึ่งอัตราเมาแบบอ้วกแตกอ้วกแตน